วันนี้เรามาลอง cushion Charmiss กันค่ะ ไปทาสองข้างแล้วนะคะ เรียบเนียนดีมากๆสี และใช้เบอร์ขาวสุด ศูนย์หนึ่ง ivory นะคะ มันก็โอเคนะ แต่มันไม่ได้ผ่องขึ้นนะมันพอดีกับผิวเลยนะคะ มันอาจจะติ่งเหลืองนิดหน่อยนะคนที่ใช้ Laneige เอ็น ยี่สิบเอ็ด ใช้ได้นะคะ แต่ก็ปกปิดได้ดีเบลอรูขุมขนได้ดีมากนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทาแป้งยังไม่ได้แต่งหน้า มันก็มีความจับไปเนี่ยจะมีความหนึบๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้หนักผิวไม่รู้สึกว่ามันเยิ้มหรือว่ามันหยุ่ยก็ปกติ แล้วก็ความเงาก็ ประมาณนี้ไม่ได้เงามาก แล้วก็ไม่ได้ matte ซะเลยทีเดียวนะคะ อ๋อติเรื่อง packaging นิดนึงนะคะนะชอบแพ็กเกจที่กระจกที่มันงอหักไม่ได้แบบเป็นแนวตรงนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย นายคิดว่ามันลึกไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นปะ ตรงเนี้ยกว่าพับ cushion นะคะ มันจะแปะลงไปอะค่ะมันเปื้อนแบบข้างๆทำให้ต้องเช็ดนะถ้ามันเปื้อนเยอะๆเนี่ยมันก็จะเหลืองเอาไม่ออกนะคะ มันก็จะดูสกปรกเอ๊ะ หรือว่าเขาตั้งใจให้เราเปลี่ยนบ่อยๆ <laughs> มันเป็นกับดักหรือเปล่านะ อามาทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ก็ไปเดินห้างมานะคะ ก็คือประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนาะเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้ซับมานะเป็นคนหน้ามันมากๆนะทุกคนก็คือความเงาขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าไม่ได้เหนอะไม่ได้เหนียวอะไรนะทาแป้งด้วยนะคะ มันมีความมันขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มันเลื่อมนะคะ ให้ความรู้สึกที่สวยดีสวยอยู่นะคะ แล้วก็ ตกร่องนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยก็สามารถที่จะแบบใช้มือถูๆเกลี่ยๆได้นะคะ น้องก็สีไม่ drop นะคะ แล้วก็สีตรงผิวนั่นเลย ถ้าใครใช้สี cushion เอ็น ยี่สิบเอ็ด ของ Laneige อยู่ใช้อันนี้ได้นะคะ ไปมาคือดีอะ